สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ตำสามเกลอแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยเนาะ อันนี้คือเครื่องนะคะ เราจะมาหมัก สเต็กกันค่ะ วันนี้มีวัตถุดิบมาเนาะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะเพื่อนๆ ตำสามเกลอให้ละเอียด อันนี้คือ สับปะรดใส่เพื่ออะไร เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะ ว่าเราใส่เพื่ออะไร อันนี้คือช่วยให้หมูนุ่มไวนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราใส่ตัวนี้นะ เราใส่ในปริมาณนี้เราเก็บไว้ได้แค่ครึ่งวันนะ หมูมันจะนุ่มมาก จะยุ่ยเลยค่ะ ไม่อร่อยนะ ถ้าเราใส่แบบนี้ ใส่ปริมาณที่พอเหมาะเนาะ แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ กระเทียมโทนนิดหน่อย สาม สี่หัวก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นสูตรนิดทำทานเองนะคะ ทำกินเองเนาะ ล้างมือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นิดก็จะหมักของนิดแบบนี้แหละค่ะ หมักสเต็ก วันนี้ได้สเต็กหมูเนาะ
ตำสามเกลอเสร็จแล้ว แล้วก็ทุบหมูเสร็จแล้วเนาะ อ่า จะมาเตรียมน้ำหมักแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูก็ทุบเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ <laughs> น้ำหมักก็จะมี อันนี้จะเป็นซอสฝาเขียวเนาะ อันนี้ซอสฝาเขียวหนึ่ง หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ผงปรุงรส อ่า ครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นสามเกลอ อ่า แล้วก็มี อ่า สับปะรด แล้วก็กระเทียมดองอยู่ในนี้เนาะ ที่มีตำไปที่เพื่อนๆได้ดูไปเนาะ เราเอาทุกอย่าง มาคนให้เข้ากันจ้ะ ทำแบบนี้ให้เข้ากันนะจ๊ะ ให้น้ำตาลให้ ผงปรุงรสละลายดีเนาะ แล้วก็ น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไปเนาะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วเราก็จะเอาหมูลงไปคลุกเนาะ คนให้ทุกอย่างละลายก่อนค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราจะเติมไปก็คือน้ำปลาหนึ่งช้อนพอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเค็มเนาะ โอเคละลายแล้ว หนึ่งช้อนแล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเค็มตัดน้ำปลาออกไปได้เลยนะ เพราะว่าในผงปรุงรสก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ อืม เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ใครจะเปลี่ยนพริกไทยขาวเป็นพริกไทยดำก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็เอาหมูลงมาคลุกขอใช้มือนะคะ ตรงนี้ เอาคลุกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นิดล้างมือแล้วนะ นี่ทำทานที่บ้านกันเนาะ ไม่ไม่ว่ากันนะ เอามาแบ่งปันกันเนาะ สำหรับใครที่แบบไปซื้อชุดหนึ่งแบบแพงนะ แบบนี้ แต่นี้จะไม่ใส่นมนะ บางคนจะให้หมูนุ่มเขาจะใส่นม นม นมจืดเนาะ เอ่อ นิดไม่ใส่ นิดไม่ใส่เพราะว่าลูกสาวนิด อ่า แพ้นมเนาะ ก็เลยไม่ใส่ หมักแบบนี้ แล้วเราก็เอามาเรียงไว้แบบนี้ค่ะ เรียงไว้แบบนี้ นี่จ้ะ อันนี้เราไม่ใช่ว่าแต่เป็นสเต็กได้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ เราเอามาย่าง แล้วทีนี้เราก็ทำเป็น อ่า ทำเป็นจิ้มแจ่วได้ แล้วก็ทำเป็นน้ำตกได้ค่ะเพื่อนๆ คือหมักไว้แล้วเราก็ดัดแปลงได้หลายๆอย่างค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะพักไว้ข้างนอกสักสิบนาที สิบนาทีแล้วเราก็จะใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ อ่า ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็น
พอหมักเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทอดบนกระทะนะคะ ในความสะดวกของเราแล้วก็จัดลงเป็นเซตอย่างนี้ละจ้า น้ำซอสเราก็ทำเอาเองนะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเอามาลงให้ใหม่ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ